สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ เอามาค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาทำหูของลักกี้กันค่ะลักกี้บุช <laughs> อันดับแรกเลยนะคะ ใช่ค่ะเราต้องวาด เอ่อเอ่อเหมือนภูเขาอะใส่กระดาษประมาณนี้นะคะ
มองเห็น
ขอบคุณคนคิดกระดาษดินสอมากเลยนะคะ ถ้าไม่ได้คนคิดค้นกระดาษดินสอมาเนี่ย <sighs> เราก็ไม่รู้จะทำยังไงกันนะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะวาดใส่โฟมยางเหมือนเดิม พอวาดใส่โฟมยางเสร็จแล้วเราก็จะมาเป็น แบบนี้ อ่าฮะ พอมาเป็นแบบนี้ปุ๊บเราจะเอา อ่าเรียกว่าอะไรวะโฟมยางอีกอันมาทำฐาน ประมาณห้าเซนหกเซนเจ็ดเซนประมาณนั้นนะคะ
<laughs> กี่เซนกันแน่คะ
นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ <laughs> เราต้องกะกะเอา ใช่หรือกะเอาหมดนั่นแหละ แล้วเรานะคะก็จะวาดเป็นแบบเนี้ย แบบแบบประมาณว่าเวลาเวลาเราวางแล้วใช่ไหมเราวาง หูไปปึ๊บมันก็จะพับหูมาแบบนี้
มองไม่เห็น
เดี๋ยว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 
นั่นแหละนั่นแหละเออเออ
ชึ่มประมาณนี้นะคะ
อืม
เราจะพักโฟมยางไว้ก่อนค่ะ ทีนี้เรามาหาผ้าของเราผ้าของหลิวนะคะ จะใช้เป็นสีเทาหนึ่งผืน เป็นสีน้ำตาลหนึ่งผืนเพื่อมาประกบกันค่ะ แน่นอนค่ะ เราวาดไว้แล้วนะคะ การวาดเนี่ยคือเส้นนอกใช่ไหมเส้นนอกเนี่ยจะเป็นการตัดค่ะ เราจะใช้เส้นนอกตัด ส่วนเส้นในเนี่ยเราเอาไว้เย็บไงเผื่อเย็บ
Okay.
กระดูกเลย พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้สองผืนมาแบบนี้นะ แล้วจากนั้นเราก็จะทำการ พลิกหันหลังชนกัน เอาขนชนกันเอาขนชนกัน จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการเย็บค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ พอเราเย็บเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการพลิกออกมาเป็นไงล่ะ อ้าว เวลาเราสอดอันนี้เข้าไปมันก็จะสอดได้ เดี๋ยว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 
สวยงาม
แต่ยังก่อนค่ะ เรายังไม่ใส่นะคะ เราจะมาทำการเอากาวตาช้างเนี่ยเทลงไปนะ เท เทเลยนะ แล้วก็ แบบนี้ก่อนนะคะ
ศิลปินตีกลองอีกแล้ว ของดี แล้วแต่
พอเสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะทำการตัดตัวข้างหลังเนี่ยออกหนีบออกซะ สักนิดนึงไม่ต้องจำมากนะคะทุกคน โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการติดกิ๊บ แต่ว่าหลิวไม่มีกิ๊บตอนนี้ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวหลิวซื้อกิ๊บมาติดกันแล้วกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่เจ้าตัวผ้านี้ลงไป
ติดกาวเหรอ
ติดกาวอะไร ยัง อ๋อ ติดกาว ทุกคนจะติดกาวก็ได้ ไม่ติดก็ได้ เพราะว่ายังไงก็คิดว่ามันอยู่ แต่ว่าติดกาวน่าจะดีกว่าเนาะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วหลิวก็จะเอาลูกปอมๆเนี่ย ปอมๆสีเทาๆ ใส่ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวหลิวสั่งอยู่ กำลังมา ทุกคนใจเย็นๆ
Three thousand years later.
ค่ะ ต่อจากเดิมนะคะ เราจะทำการติดขนในหูตรงนี้ ซึ่งหลิวซื้อมาแล้ว ตัวนี้เนี่ยเป็นยางรัดผมค่ะ ใช่ มันเป็นยางรัดผม จริงๆอ่ะ หลิวสั่งลูกเป็นก้อนกลมๆมานั่นแหละ แต่ว่าใช่ หลิวผิดเอง หลิวลืม เลือกเซน มันสองเซนนะทุกคน แล้วมันจะกุ๊กอยู่ตรงนี้มัน มันไม่ได้ ใช่ มันต้องใหญ่กว่านั้น หลิวก็เลยไปหาซื้อแถวตลาดแถวบ้านนี่แหละ ก็ได้อันนี้มานะคะ เราก็จะติดไปตรงนี้ อย่างนี้ แล้วก็เสร็จ หยอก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  <laughs> เราจะทำการเอากรรไกรนะคะ ตัดครึ่งเลย ชึ้ง ฮะ
เอ้ย เหมือนหางเลย
มันหางเลย <laughs> เราจะเอาแค่ ครึ่งหนึ่ง น่าจะพอ ครึ่งหนึ่ง
อือฮึ
พอได้มาอย่างนี้แล้วค่ะ อันนี้หลิวตัดไปครึ่งหนึ่งเลยนะ แล้วก็เราก็จะม้วนเป็นกลมๆกลมๆ จึ๊บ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  ทุกคนสามารถติดกาวได้เลยนะ แล้วเราก็จะมาติดกาวกันตรงนี้ มันก็จะอยู่ในประมาณสภาพนี้นะคะทุกคน พอเราติดลูกปอบๆตรงนี้ข้างในเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะทำการติดกิ๊บค่ะ เอากิ๊บเนี่ยแปะไว้ตรงนี้ ตรงข้างใต้ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เอา เอาแบบที่หนีบก็ได้ แบบที่หนีบอ่ะ นึกออกไหมแบบเวลาตัดผมแล้วเขาหนีบขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าหลิวมีเจ้าตัวนี้ หลิวก็จะใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ เย้ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะกับหูลักกี้บูชชี่ของเราเย้หรือว่ามันก็มันมันถึงจะไม่เหมือนเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันก็ดูดีใช้ได้นะคะ ทุกคนสามารถนำไปใช้และนำไป ทำตามกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย